สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ โศภิตาไม้มงคลวันนี้จะมาทำคลิปพาท่านผู้ชมไปแยกแยะน้องหงสากันค่ะ ว่าน้องหงสาสองต้นที่โศภิตาจะพาท่านผู้ชมมีความต่างกันยังไง แต่ก่อนอื่นก็ขอแวะพาท่านผู้ชมมาชมหงสาโมร็อกโกต้นนี้ก่อนนะคะ หงสาโมร็อกโกต้นนี้เป็นไม้สะสมของทางสวนนะคะท่านผู้ชม น้องมีความสวยงามค่ะ มีความด่างที่สวยมากสีก็จะเหลืองจัดแบบนี้เลยค่ะ มีลายกระจายนะคะสำหรับหงสาโมร็อกโก ส่วนหงสาอีกสองต้นที่โศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปชมจะเป็นหงสาอะไรนั้นตามไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะท่านผู้ชม หงสาสองต้นที่โศภิตาบอก จะมองเห็นลักษณะที่แตกต่างอย่างได้ชัดเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมช่วยกันดูค่ะว่าน้องเป็นหงสาอะไร โศภิตาก็ขอแนะนำน้องเลยนะคะสำหรับหงสาต้นแรกก็ น้องเป็นหงสาบราซิลค่ะ หงสาบราซิลน้องจะมีรูปลักษณะ อ่าใบน้องจะบางนะคะ ใบยาวปลายแหลมค่ะท่านผู้ชมปลายใบน้องจะมีความแหลม ใบน้องจะบาง มีความผิว ใบจะยาวลายจัดสวยเหมือนกันนะคะหงสาบราซิลสำหรับใบไหนที่มีสีด่างจัดๆจะมีความสวยงามมากเลยค่ะ เราดูลักษณะของใบกันแล้วเราไปดูส่วนของลำต้นนะคะ ส่วนของลำต้นน้องหงสาบราซิลน้องจะมีอ่า กาบที่หุ้มลำต้น กาบใบจะไม่ไม่ชิดลำต้นนะคะ ส่วนก้านส่งน้องที่ต่อจากกาบใบ ก็ไม่ได้ยาวมากค่ะ มาถึงใบของน้องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะโคนใบจะเล็กนะคะ ใบเล็กยาวไม่ถึงปลายใบปลายใบแหลมค่ะอันนี้เป็นลักษณะคร่าวๆของน้องนะคะ เราสามารถมองเห็นข้อของน้องค่ะ ก็คือก้านของน้องกาบของน้องจะไม่ได้ชิดลำต้นนั่นเองนะคะท่านผู้ชม ส่วนลาย ลายตรง กาบใบของน้องก็จะมีลายเหลืองๆที่เกิดจากการด่างของของแต่ละใบนะคะถ้าน้องมีความด่างมาก กาบของน้องก็จะมีสีเหลืองเยอะ อันนี้คือลักษณะของการด่างนะคะท่านผู้ชม เรามาดูต้นที่สองค่ะสำหรับน้องต้นที่สองน้องเป็นหงสาจีรชัยนะคะท่านผู้ชม หงสาจีรชัยความเป็นมาอันยาวนานเลยนะคะสำหรับหงสาจีรชัย หงสาจีรชัยเป็นไม้ที่ได้มีนักพัฒนาสายพันธุ์ ก็คือคุณหนึ่งจิรชัยเล่งทองนะคะท่านก็ได้ผสมไม้ตัวหงสาจีรชัย มาเมื่อประมาณยี่สิบปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ เรามาดูลักษณะใบของหงสาจีรชัยค่ะ หงสาจีรชัย จะมี กาบที่ชิดกับลำต้นนะคะใบน้องจะมีความมนมากกว่าหงสาบราซิลนะคะโคนใบจะมีความมนมากกว่า ใบก็จะยาวขึ้นมามาถึงปลายใบปลายใบจะมีความความมนนะคะปลายใบจะมนมีติ่งแหลมนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม น้องมีลักษณะใบหนาค่ะสัมผัสได้จะรู้ทันทีว่าใบน้องมีความหนา ใบจะแข็งๆหน่อยนะคะส่วนลวดลายก็ขึ้นอยู่ที่แม่พันธุ์ของน้องนะคะแต่ถ้าต้นไหนมีลวดลายที่ด่างจัดๆน้องจะมีความสวยงามมากค่ะเพราะน้องจะเป็นหงสาที่ทุกคนตามหากันอยู่นะคะทุกคน มาดูส่วนของลำต้นน้องนะคะสำหรับหงสาจีรชัย กาบใบของน้องก็จะเป็นร่องเหมือนกันค่ะระหว่างขอบกาบใบสองข้างนะคะน้องจะมีลายริ้วๆเป็นสีเหลืองหรือว่าเป็นสีอ่า นวลนวลได้เป็นไปได้นะคะท่านผู้ชม น้องก็จะมีร่องส่วนก้านส่งก็จะสั้นค่ะ แต่กาบใบจะชิดลำต้นมากกว่าหงสาบราซิลนะคะท่านผู้ชม ส่วนลายที่เห็นได้ทั่วไปตามกระดูกใบของน้อง หรือว่ากาบใบของน้องที่เป็นสีสีเกิดจากการด่างนั่นเองนะคะถ้าต้นไหนมีอ่าใบไหนที่มีลายด่างเยอะๆน้องก็จะมีสีให้เราเห็นเยอะแต่ลักษณะเด่นๆที่สังเกตได้ง่ายสำหรับหงสาจีรชัยนะคะท่านผู้ชมก็คือ กาบใบเขานะคะกาบด้านข้างนี้ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ น้องจะมีเป็นสีเหลืองอ่อนๆนวลๆนะคะสำหรับต้นนี้ ต้นอื่นๆอาจจะมีสีเหลืองเข้มก็ได้ค่ะ สังเกตได้เลยค่ะน้องจะมีทุกใบค่ะ กาบกาบตรงนี้นะคะ ก่อนจะถึงก้านส่งใบค่ะ น้องจะมีสีเหลืองนะคะ อันนี้คือลักษณะ ที่ทางโศภิตาแนะนำให้ท่านผู้ชม ลองสังเกตกันดูนะคะ สำหรับเรื่องราคาของหงสานะคะสำหรับน้องหงสาบราซิลก็คือต้นนี้ค่ะ น้องก็จะมีราคาตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะคะ ขึ้นอยู่ที่ความด่างสวยของน้องนะคะ และสำหรับหงสาจิระชัย น้องมีราคาค่อนข้างสูงกว่าหงสาบราซิลนะคะ เพราะว่าน้องเป็นไม้ที่หายากนั่นเองค่ะ หากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยาก จะมีสะสมก็ลองมองหาตามท้องตลาดนะคะ ไม่แน่ค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะไปเจอ เพราะว่าบางท่านก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าตัวนี้เป็นหงสาอะไรไม่สามารถแยกออกได้ เมื่อก่อนแม่ค้าก็เป็นเหมือนกันค่ะ ก่อนที่จะมา ทำคลิป ก็เป็นคนที่ไม่รู้อะไรมาก่อนเหมือนกันนะคะ หลังจากที่โศภิตาได้ศึกษาหาข้อมูล แล้วก็ได้นำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกหาไม้อย่างถูกต้องกันนะคะ โศภิตาไม้มงคล เรายังมีไม้มงคลให้ท่านผู้ชมได้สะสมกันอีกหลายตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอโกนิมา ดิเฟนบาเกีย ก็ขอฝากช่องทางติดต่อสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะติดต่อมาสอบถามทางสวนเรานะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก แปด หรือจะติดต่อมาทางช่องทางเพจ YouTube โศภิตาไม้มงคล หากท่านผู้ชมอยากได้ไม้มงคลไม้สะสม หรืออยากจะทักมาสอบถาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยยา วัสดุปลูกทางโศภิตายินดีนะคะ โศภิตาไม้มงคลก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เข้ามากดติดตาม สำหรับคลิปนี้โศภิตาก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปในครั้งหน้า ครั้งหน้าโศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมไม้ หรือว่าจะพาท่านผู้ชม มาทำการขยายพันธุ์ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้โศภิตาไม้มงคลก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมอีกครั้งและขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย